คำสั่งจังหวัดพะเยาที่ หนึ่งสามสามสี่ ทับสองห้าหกห้า เรื่องมาตรการควบคุมและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับบุคลากรของรัฐ ที่ปฏิบัติงานประจำในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยา ตามที่ได้มีคำสั่งจังหวัดพะเยาที่ สี่หนึ่งเก้าห้า ทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดมาตรการควบคุมและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรณี การเข้าร่วมกิจกรรมของบุคลากรภาครัฐ และการเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งจัดโดยหน่วยงานภาครัฐ และคำสั่งจังหวัดพะเยาที่ สี่เจ็ดหนึ่งหก ทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดมาตรการควบคุมและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับบุคลากรของรัฐ ที่ปฏิบัติงานประจำในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยา เพื่อให้การป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดพะเยา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถขับเคลื่อนเพื่อมุ่งเป้าหมายสู่การป้องกันและควบคุมโรคแก่ประชาชนอย่างสมดุลและยั่งยืน ตลอดถึงเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐเป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนในการป้องกันการติดเชื้อนั้น โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมและทวีความรุนแรงขึ้น เนื่องจากปรากฏกรณีไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กลายพันธุ์ สายพันธุ์โอมิครอน ที่สามารถแพร่กระจายได้เร็ว และมีโอกาสทำให้ติดเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นๆ แม้ว่า จะได้มีการ ฉีดวัคซีนครอบคลุมกลุ่มประชากรในประเทศเป็นจำนวนมากแล้วก็ตาม แต่สัดส่วน ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นยังมีจำนวนไม่มากพอ และอาจจะเป็นความเสี่ยงต่อความมั่นคง ของระบบสาธารณสุข หากเกิดการระบาดรุนแรงมากขึ้น จังหวัดพะเยาจึงจำเป็นต้องกำหนดนโยบายและมาตรการต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อม รับมือกับเหตุการณ์ดังกล่าว โดยการปรับปรุงมาตรการป้องกันควบคุมโรคเพิ่มเติมจากคำสั่งที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้าให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง มาตรา ห้าสิบสี่ และมาตรา ห้าสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกอบมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อ เจ็ด วงเล็บ หนึ่ง ของข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ หนึ่ง ข้อ เจ็ด วรรค สอง ของข้อกำหนดออกตามความมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สามสิบเจ็ด และข้อ สอง ของข้อกำหนด ออกตามความมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สี่สิบสอง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยา ตามมติที่ประชุมครั้งที่ เจ็ดทับสองห้าหกห้า เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงออกคำสั่งดังนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ยกเลิก หนึ่ง คำสั่งจังหวัดพะเยาที่ สี่หนึ่งเก้าห้า ทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง คำสั่งจังหวัดพะเยาที่ สี่เจ็ดหนึ่งหก ทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ สอง รณรงค์ให้บุคลากรของรัฐทุกภาคส่วน ที่ประจำในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยา เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข็มกระตุ้น ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดทุกคน เว้นแต่มีเหตุข้อห้ามทางการแพทย์ระบุว่าไม่สามารถรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคดังกล่าวได้ ข้อ สาม ให้บุคลากรของรัฐที่ปฏิบัติงานประจำในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยา ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข็มกระตุ้น และ สามจุดหนึ่ง ได้เดินทางไปยังพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือ สามจุดสอง อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยา แต่ได้พบเจอญาติเพื่อน หรือบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด มีหน้าที่ต้องรายงานข้อมูลดังกล่าว ให้หัวหน้าหน่วยงาน หรือผู้บังคับบัญชา เหนือลำดับชั้นขึ้นไปทราบ และให้แสดงผลตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือการตรวจแบบ Antigen Test Kit เอ ที เค จากสถานพยาบาลที่ได้รับการรับรองโดยกระทรวงสาธารณสุข ที่แสดงผลการตรวจไม่พบการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าปฏิบัติงาน ข้อ สี่ ให้หัวหน้าหน่วยงานหรือผู้บังคับบัญชา เหนือลำดับชั้นขึ้นไปควบคุมกำกับดูแล บุคลากรภายใต้บังคับบัญชา ให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในข้อ สาม อย่างเคร่งครัด ข้อ ห้า เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนา หรือกิจกรรมอื่นใด ในลักษณะทำนองเดียวกัน ที่จัดโดยหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดพะเยาต้องแสดงเอกสารหรือหลักฐานการได้รับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข็มกระตุ้น ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง หากไม่มีเอกสารหรือหลักฐานมาแสดงต้องแสดงผลการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือการตรวจ เอ ที เค จากสถานพยาบาล ที่ได้รับการรับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขที่มีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนเข้าร่วมกิจกรรม ข้อ หก การขออนุญาตเดินทางไปราชการ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนาหรือกิจกรรมอื่นใด ในลักษณะทำนองเดียวกันในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุด หกจุดหนึ่ง ให้ทุกหน่วยงานพิจารณาอนุญาตเฉพาะบุคลากรที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข็มกระตุ้น มิเช่นนั้นหากกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดพะเยา แล้วก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะพิจารณาดำเนินการทางวินัยแก่ผู้นั้นรวมถึงผู้บังคับบัญชา หกจุดสอง หากมีความจำเป็นอันมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ ในอันที่จะต้องให้บุคลากรภาครัฐ ซึ่งไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนาหรือกิจกรรมอื่นใด ในลักษณะทำนองเดียวกันในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่ควบคุมสูงสุด ให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาอนุญาตเป็นรายกรณี ให้บุคคลดังกล่าวแสดงผลการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือการตรวจแบบ เอ ที เค จากสถานพยาบาล ที่ได้รับการรับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขที่มีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนกลับเข้าปฏิบัติงานในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยาทั้งนี้หากมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกอ่อนเพลียหายใจเหนื่อยหอบจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสให้รีบไปพบแพทย์ณโรงพยาบาลใกล้บ้านโดยด่วนหากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้และก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะพิจารณาดำเนินการทางวินัยแก่บุคลากรของรัฐผู้นั้นรวมถึงผู้บังคับบัญชาทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น สั่งณวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดพะเยา